เทปนี้ผมอยากจะมาแนะนำฟังก์ชันอันหนึ่งนะครับที่เป็น Modify ที่น่าสนใจของ Blender นะครับ นั่นคือ Modify เกี่ยวกับ Bevel นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูไอตัว สี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอ edit มันก่อนนะครับ ก็ อันนี้ โอเค ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ กด I E I แล้วก็ E นะฮะ I E I E โอเค ก็ปกติถ้าเราใส่ modify ของตัวนี้เป็น bevel นะครับ จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวดูกัน เป็น wireframe เพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็คือ ตรงนี้ใหญ่ไปหน่อย โอเค เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเวลาใส่ bevel เนี่ยเขาจะ bevel ทุกจุดเลยเห็นไหมฮะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย หลายครั้งเราไม่ได้อยาก bevel มันทุกจุดนะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวคำสั่งของ bevel เนี่ยเราสามารถที่จะเลือก edge เส้นเนี่ยที่จะ bevel ได้ครับ คือหมายความว่าปกติถ้าเราไม่ใช้ลูกเล่นที่พิสดารเนี่ยเขาจะ bevel ทั้งหมดของเส้น edge นะครับ บางครั้งเนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่อยากจะ bevel ตรงจุดนี้ก็ได้ เราอยากจะ bevel บางจุดอะ มันสามารถควบคุมได้ไหมสามารถทำได้นะครับ ก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อน เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ก็ ตรงนี้เรากด N เพื่อที่จะ ดูตรงนี้นะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้ให้เราเข้า edit mode คือกด tab นะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า edit mode เนี่ย มันจะอยู่ใน transform ให้เราเลือก edge ที่เราต้องการ เฉพาะที่เราต้องการ bevel นะครับ สมมติผมต้องการแค่ตรงนี้ ผมกดตรงนี้ เลือก edge ตรงนี้1 2 3 4 อ่ะผมเลือกแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เมื่อผมเลือกไอ้เฉพาะตรงนี้ไอ้ส่วนที่ถูกเลือกเนี่ยมันจะ bevel เฉพาะจุดนี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปปรับที่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าตรง Edge Data เนี่ยเราจะต้องพิมพ์จะเป็น1หรือ 0.5 แล้วแต่เรานะฮะ ถ้า1มันก็จะคิด 100% นะครับ สมมติผมกด1ปึ้ง นะ ตรงนี้มันจะเหมือนเก็บค่าของมันนะครับ ทีนี้ให้เรากลับ ออกมานะครับก็กดแท็บ ก็คือออกจากคำสั่ง edit mode นะฮะแล้วเราก็ลองมาเปิดดูที จะเห็นว่าเอ๊ะมันก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่เห็นเปลี่ยนเลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะฮะให้เราไปที่ตรงนี้ limit method ให้ไปที่คำว่า weight จะเห็นว่า เห็นไหมฮะว่าตรงนี้เขาจะ bevel เฉพาะ ส่วนที่เราเลือก edge ตั้งแต่แรก คือจะไม่ได้ bevel ทุกจุดนะครับไอ้เทคนิคนี้ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเห็นไหมเวลาเรากดเข้าสู่ edit mode เนี่ยไอ้ส่วนที่เป็น bevel เนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งทีนี้ถ้าเราเนี่ย bevel เราสัก 0.12 อะไรเงี้ยมันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ป่ะ แต่ถ้าเราเข้าสู่ edit mode ปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปตั้งเนี่ยให้เป็น 0.5 เนี่ย 0.5 ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า ตรงเนี้ยเขาเหลือค่าแค่ คือเขาจะคิดครึ่งหนึ่งของไอ้ 0.12 นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้เท่าเดิมเราก็กด 1 จะได้ไม่งงนะฮะ เรา สามารถที่จะไปแก้เพิ่มได้นะ สมมติว่าอันนี้เราไม่พอใจนะ เราอยากจะเพิ่ม edge ตรงนี้เพิ่มก็กด shift กด shift นะ แล้วก็เปลี่ยนนี้เป็น 1 เหมือนเดิม ปึ๊บเห็นไหม ซึ่งผมว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะ work มากนะ กดตรงนี้ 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 แล้วก็พิมพ์1ปึ้งนะ ซึ่งฟังก์ชันแบบนี้ผมก็เพิ่งมาค้นพบได้ไม่นานแล้ว ผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างสะดวกมากเนาะ ทีนี้เราสามารถเพิ่ม segment ให้มันได้นะ กดตรงนี้ มันก็จะแบบเหมือนกับเป็น fillet แล้วก็โอ้ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ด้วยนะ custom profile เลือก preset เขามี preset ให้เลือกด้วยนะ ลูกเล่นมันเยอะ อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาเราก็คลิกขวาแล้วก็ shade smooth ทีนี้เนี่ย ถ้าเรา อยากจะทำให้มัน เนียนนะฮะ ตรงนี้มันเป็น shade smooth ใช่ป่ะ เราต้องไปกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเหมือนกับว่าเป็นลักษณะนี้ อะไรแบบนี้นะฮะ ก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจมากของ Blender สำหรับการใช้ Bevel นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ พอสมควรนะครับสำหรับเทปนี้ขอจบ เทปบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ